ผ่านไปอีก เจ็ด วันนะคะ และต่อกับน้องมาก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดมากค่ะ เพราะว่าจากไม้สักที่เป็นลำต้นของต้นไม้นะคะ ได้ถูกเปิดปีกออก แล้วก็มีการเลื่อยจนกระทั่งตอนนี้ ไม้สักท่อนนี้เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นเสาแปดเหลี่ยมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ๆเขายังต้องทำอะไรอีกนะคะ กว่าที่ไม้สักที่เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมจะกลายไปเป็นเสาชิงช้ามรดกคู่บ้านคู่เมืองของเราค่ะ คุณอาคะ ตอนนี้เราได้ไม้สักเป็นรูปแปดเหลี่ยมแล้วอะค่ะแต่ว่าจะทำยังไงคะให้ไม้สักกลายเป็นต้นไม้กลมๆได้อะ
อ่า อ๋อก็ไม่ยาก ก็เพียงแต่ว่าเหลามุม เหลามุมที่แปดเหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้ลงไปเป็นสิบหกเหลี่ยม
อืม
สิบหกเหลี่ยมก็คือหมายถึงว่าใกล้กลมแล้ว
เกือบ เกือบ
เกือบกลมแล้ว
วิธีการเหลาไม้แปดเหลี่ยมให้เป็นเสากลมๆนั้นไม่ยากค่ะ เพียงแค่วาดเส้นวงกลมลงไปที่หัวเสารูปแปดเหลี่ยม ลบมุมทั้งแปดออกก็จะได้เสาทรงสิบหกเหลี่ยม และเมื่อลบมุมลงไปเรื่อยๆ เสาก็จะค่อยๆกลมเองค่ะ แต่ความยากของการเหลาเสาชิงช้าก็คือต้องเหลาให้ต้นเสานี้ค่อยๆเรียวเล็กลง และเพราะขนาดของปลายเสาที่เรียวเล็กกว่าโคนเสานี่แหละค่ะ พี่ๆเขาจึงต้องละเอียดทุกขั้นตอน กว่าจะเหลาไม้หรือใส่ไม้ลงไปแต่ละครั้ง ต้องวัดแล้ววัดอีกเพื่อความแน่ใจค่ะ หนูจะสังเกตเห็นว่าทีมงานของคุณอาเนี่ยก็จะมีคนที่ใช้กบเหลา
อืม กบไฟฟ้าอ่า
ไม้ให้กลม ใช้กบไฟฟ้า เขาดูจากอะไรคะ เขาถึงจะทำให้เรียบเนียนได้เท่ากันหมด เขาดูจาก
เพราะเราตีเส้น
ดูจาก
อ่าพอว่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราขึงเชือกเส้นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถ่ายระดับน้ำคือเอาสายยางเนี่ยมาถ่าย
อ่า
ค่ะ
พอถ่ายขึ้นมาปุ๊บจากฝั่งเนี่ยมามามาอีกฝั่งหนึ่ง คือมันจะไม่หนีละเพราะถ้าน้ำเนี่ยมันนิ่งเนี่ย อ่ามันจะไม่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 ต่ำ
โอ้นี่เป็น ตำราช่างไม้แบบโบราณ
แบบโบราณ
แล้วก็ตีเส้นเป็นเป็นเส้นสีแดงแบบ
ใช่ตีเส้น
แล้วพี่เขาก็เอากบมาใส่ให้ได้เส้น
เอากบมาใส่ให้ได้เส้น
ด้วย ด้วยหลักการตรงนี้นี่ก็คือว่าไม้สักทั้งสองต้นนี้ก็จะกลมเท่ากันหมด
เท่ากันเท่ากันเป่งแหละแล้วจะเหลากลมได้ตอนนี้เหลาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องรอตะเกียบคู่
ค่ะ
เอ่อตะเกียบคู่ที่อยู่ลงเรื่อยดูน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปเปิดเหลี่ยมแล้วก็เอามามาเหลาที่นี่
และหลังจากที่เสาตะเกียบทั้งสี่ต้นได้ผ่านการอบจนเนื้อไม้แห้งและแกร่งพร้อมใช้งานแล้ว พี่ๆเขาก็จะนำเสาตะเกียบนี้มาประกบคู่กับเสาเอกค่ะ เสาตะเกียบมีความยาว หกเมตรห้าสิบเซนติเมตร โดยจะฝังลงไปในดิน หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ส่วนที่ฝังลงไปในดินนั้นช่างไม้จะปล่อยให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเพื่อความแข็งแรงของฐานรากค่ะ
วิธีการที่เรานำเสามาประกบเข้าด้วยกันนี่ใช้วิธีการอะไรคะ
คือเสาเนี่ยเวลาประกบกันเนี่ยมันจะใช้เดือยหมด
ใช้เดือย
อ่าลักษณะอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องภูมิปัญญาไทยแล้วเป็นเรื่องของโบราณ
ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนการทำส่วนฐานของเสาชิงช้านี้ต้องเน้นที่ความแข็งแรงเป็นหลัก โดยพี่ๆเขาจะใช้สลักเดือยที่มีลักษณะเป็นแท่งไม้ทรงสี่เหลี่ยมแบนๆ ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร หนา ห้า เซนติเมตรนี้เป็นตัวยึด ให้เสาตะเกียบสนิทแนบแน่นอยู่กับเสาเอกไม่ให้คลอนไปไหนได้ เสาเอกข้างหนึ่งก็ต้องใช้สลักเดือยถึง หก ตัวค่ะ และเพราะสาเหตุนี้พี่ๆเขาจึงยังไม่ยอมเหลาไม้ให้กลม เพราะถ้ากลมแล้วไม้จะกลิ้งไปมาจนไม่สามารถใส่สลักเดือยให้แน่นได้ค่ะ และเมื่อเสาเอกได้ประกบคู่กับเสาตะเกียบเรียบร้อยแล้ว ตัวเสาเอกต้องถูกอัดน้ำยาเคมีเข้าไปตามร่องไม้และรอยผุต่างๆ เพื่อกำจัดเชื้อราและไล่แมลงค่ะ หลังจากนั้นพี่ๆช่างไม้ก็จะอุดรูและปะรอยผุรอยแตกของเนื้อไม้เหล่านี้ตลอดทั้งลำต้น เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงจะสามารถเหลากลมได้ค่ะ กว่าขั้นตอนการเหลาไม้จะเสร็จสิ้นลงก็ต้องใช้เวลาเกือบสี่เดือนเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้จะเห็นได้นะคะว่าเสาไม้สักที่เหลาจนกลมแล้วนะคะ ก็จะถูกประกบเข้าด้วยกันค่ะ หน้าตาตอนนี้ก็จะคล้ายกับเสาชิงช้าที่เราเคยเห็นเคยสัมผัสกันไปแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าสีสันความสวยงามนั้นยังไม่เห็น แล้วตอนนี้เสาชิงช้าก็กำลังนอนราบอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ตั้งตระหง่านหรือว่าโดดเด่นค่ะ แล้วเมื่อเราประกบไม้ท่อนเข้ารวมกันกลายเป็นเสาชิงช้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรต่อ
ตอนนี้ก็รออย่างเดียวว่า
อืม
ไอ้ไอ้มงกุฎมงกุฎข้างบนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมงกุฎหรือที่เขาที่เขาเรียกกันกระจังเนี่ยรอตรงนี้ตัวเดียว
ค่ะ
รอความสวยงาม
ก็แสดงว่าเมื่อเราเนี่ยประกบเสาทั้งแปดท่อนเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอกระจังรอความสวยงามลวดลายต่างๆเข้ามาประประกบเข้าด้วยกันอีกทีหนึ่ง
รอกระจังรอความสวยงามใช่ ใช่ แล้วทุกอย่างมันจะจบ
อันนี้นี่เป็นงานครั้งแรกในชีวิตพี่เลยใช่ไหมที่มาแกะเสาชิงช้าเนี่ย
ใช่ เคยเป็นเด็กเคยฝันเลยอ่ะ
ได้แต่มองเสาชิงช้า
เราไม่คิดไงว่าเราจะได้ทำทั้งชาติเลยก็ว่าได้